โอ้ชะโด ยังไงโดน เรียบร้อย เรียบร้อยสวัสดีครับวันนี้ก็มาหายิงปลากรายนะครับ โอ้ โอ้ชะโด ไม่โดน โอ้ย ปลาช่อนก็ตัวเล็ก ตายแล้ว
โอ้
<laughs>
แม่นดีขนาดแต่ อ๋อปลา
ปลาช่อน ตัวเล็กนะ
อืม ปลาช่อนนี่ลำหรือปลาอันนั้นเนาะปลาดุก
ยังไง ยังไงโดน มาเลย น่าจะตัวใหญ่อยู่นะ <laughs> เรียบร้อยไปสิ ไอโด ไม่รู้ใหญ่หรือเปล่า โดนไหนไม่รู้นะครับ วิ่งย้อนสายวิ่งย้อนสาย วิ่งย้อนสาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้ามไปที่นุ่งนะ โหกว่าจะยิงได้ก็มืดเลย ตัวนี้ น่าจะตัวไม่ใหญ่อุ้ยปลากาย โห นึกว่าไอโด <laughs> นึกว่าชะโดปลากายนะครับ <laughs> ไอ้ผีบ้าเฮ้ยเราก็เนาะ ก็เมื่อกี้มันไม่เห็นแล้วอ่ะมันมืดไปหมดแล้ว ได้ปลากายนะครับ นี่นี่นี่ นี่ อุ้ยโดนเชิญหน่อยเดียว เดี๋ยวลงดีกว่า ลงเอาดีกว่า ซ้ำดีกว่า จะหลุดหรือเปล่าเนี่ยโดนเชิญหน่อยเดียว <laughs> อย่านะ ฆ่าไว้นะครับฆ่าเชื่อไว้ ให้เพื่อนช่วย โอ้ยนี่ก็จะพังอะไรกันนักกันหนาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย โดนหน่อยเดียวหรือเปล่า โดนหน่อยเดียว ตายละ ปล่อยก่อนปล่อยก่อน ค่อยปล่อยเบาๆก่อน อย่าวิ่งไปไหนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าวิ่งไปไหน วิ่งไปไหน มันนี่เลย โดนหน่อยเดียวงั้นเหรอ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ นี่ โอ้หนักเอาเรื่อง นี่ เลือดสากเลย เนาะ นิดเดียวนี่เกือบขาดละ โอ้เกือบไม่ได้กิน นี่ครับผม แกะออกเรียบร้อยครับ โดนตัวนี้นะครับ ทะลุหน่อยเดียวทะลุตรงนี้ เกือบไม่ได้กินแล้วอันนี้รูซ้ำนะครับ ไซส์สวยเลยครับยังไม่ได้ชั่งดูเลยครับ ยิงได้ตรงใกล้ๆน้ำพุนะครับตรงที่เขาทำน้ำพุไว้ สี่เหลี่ยมนั่นน่ะ ดู ไซส์สวยเลยครับ ตัวที่สองของปืนนี้นะครับ โคตรหมานเลยครับ
กุ้งนะ
สูง ตอนแรกนึกว่า ปลาชะโด
กิโลครับ
<laughs> น่าจะโลพอดีโลกว่าโล1 ขีดเดี๋ยวเราชั่งหน่อย
สวนยิงสวนมันนะกะครับ
ครับ นี่ครับ ได้1 โล 1 ขีด 30 กรัม
อ๋อโลโลขีด
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ได้ปลากรายมา1ตัวนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ